สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Money เอ ไอ Podcast บอกเลยว่าวันนี้เรามีเรื่องราวสุดพิเศษมาฝากกัน คุณเคยดูสงครามส่งด่วน Mad Universe บน Netflix กันไหม ตัวละครเสี่ยวหยุยที่ดูเก่งการเงินแบบสุดๆ เธอไม่ใช่แค่ตัวละครที่แต่งขึ้นมานะครับ เธอมีตัวตนจริงๆ และเธอคือมาลีแซ่หยาง ผู้หญิงสาวคนหนึ่งจบปริญญาตรีจากศรีปทุม ธรรมดาธรรมดา ใครจะคิดว่าเธอกลายเป็น Financial Director ของ Flash Express Unicorn หมื่นล้านบาท แต่คำถามคือ ทำไมผู้หญิงคนหนึ่งถึงจะเลือกก้าวเข้าสู่สงครามธุรกิจขนส่งที่โหดร้ายนี้ ปี สองพันสิบแปด ธุรกิจขนส่งไทยถูกควบคุมโดยยักษ์ใหญ่มานานแล้ว เงื่อนไขความสำเร็จแทบจะเป็นไปไม่ได้สำหรับสตาร์ทอัพใหม่ แล้วทำไมมารีแซ่หยางถึงยอมเสี่ยง ทำไมถึงออกมาจาก comfort zone ที่ Trip dot com Group และ Spring International Travel Service เพราะเธอเห็นความเจ็บปวดของคนไทย ค่าส่งแพง ระบบช้า ระบบล้าสมัย ทุกที่เราส่งเราจะเจอปัญหาเดิมๆแบบนี้ตลอด มารีบอกว่าเราไม่ควรยอมรับสิ่งที่ไม่ดี เพราะมันเป็นแบบนี้มานาน ความโกรธแค้นนี่แหละ ที่จะกลายเป็นแรงขับเคลื่อนให้เธออยู่ มาดูเรื่องราวของเธอกันครับ มารีได้ร่วมงานกับคมสันแซ่ลีตั้งแต่วันที่ Flash Express เพิ่งเกิด เธอไม่ได้เป็นแค่พนักงานคนหนึ่ง แต่เธอเป็นหุ้นส่วนที่แท้จริง การกระทำ Financial Model ให้บริษัท เวลาที่คนอื่นมองว่าขนส่งราคาถูกเท่ากับขาดทุนแน่นอน มารีพิสูจน์ด้วยตัวเลขว่าเราทำได้ เธอคำนวณ Cost Structure แบบละเอียด ตั้งแต่ค่าน้ำมัน ค่าแรง ค่าคลังสินค้า จนเสนอราคา สิบห้า บาท แทนที่จะเป็น สี่สิบถึงห้าสิบ บาทแบบเดิม จุดเปลี่ยนครั้งที่ สอง การหาเงินทุนในสถานะ Finance Director เธอต้องพิสูจน์ให้นักลงทุนเชื่อว่า Flash Express คืออนาคตของขนส่งไทย นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะตอนนั้นมีแต่คนดูถูกว่าสตาร์ทอัพไทยแข่งกับยักษ์ใหญ่ไม่ได้หรอก แต่มารีใช้ Data Driven Approach นำเสนอตลาดขนส่งไทยมีมูลค่า หนึ่งแสนล้านบาท และคนไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่พอใจกับบริการปัจจุบัน เทคโนโลยีสามารถลดต้นทุนได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ผลลัพธ์ Flash Express ได้ลงทุนรอบแรก ห้าร้อย ล้านบาท จุดเปลี่ยนที่ สาม การเติบโตแบบ Exponential ปี สองพันสิบเก้า หนึ่ง ล้านพัสดุต่อเดือน ปี สองพันยี่สิบ สิบ ล้านพัสดุต่อเดือน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ห้าสิบ ล้านพัสดุต่อเดือน มารีเป็นคนคุมงบประมาณให้การเติบโตนี้ Sustainable ไม่ใช่แค่การเติบโตเร็วแล้วล้มเหมือนสตาร์ทอัพอื่นๆ จุดเปลี่ยนล่าสุดกลายเป็น Unicorn Flash Express มีมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท มารีกลายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในวงการโลจิสติกส์ไทย ผมอยากให้คุณลองนึกภาพดู วันหนึ่งคุณกลายเป็นคนที่ทำชีวิตหลายล้านคนให้ดีขึ้น เหมือนมารี ที่ทำให้คนไทยส่งของได้ง่ายขึ้น ถูกขึ้น เร็วขึ้น วันหนึ่งคุณจะมีความกล้าที่จะท้าทายสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ เหมือนมารีที่จะกล้าสู้กับยักษ์ใหญ่ ด้วยแค่ความเชื่อและตัวเลข วันหนึ่งคุณจะเป็นแรงผลักดันให้คนรุ่นหลัง เหมือนมารีที่พิสูจน์ว่า ผู้หญิงไทยทำธุรกิจใหญ่ได้ ความฝันนี้เริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้เลย สุดท้ายนี้ผมอยากจะถามทุกคนครับ หากคุณมีโอกาสเหมือนมาลี ระหว่างความปลอดภัยในงานประจำกับการเสี่ยงที่จะสร้างอะไรใหม่ๆ คุณจะเลือกอะไร A อยู่ใน comfort zone ปลอดภัยแต่อาจพลาดโอกาส หรือ B เสี่ยงออกไปสู้ เจ็บแต่อาจได้เปลี่ยนโลก คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และอย่าลืม Subscribe ช่องเราเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวของคนที่สำเร็จคนต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบ สวัสดีครับ
Money I poster.